ฟ้าพยับ ฟาดเรตติ้งเปิดตัวสุดปัง เข้มออฟ บู๊มันทะลุจอ แอคชั่นมันสมใจแฟนละครช่อง 7 HD จริงๆสำหรับละคร ฟ้าพยับ ผลิตโดยค่ายมีเดียสตูดิโอที่เปิดตัว EP แรก ก็จัดหนักให้สองพระเอกเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลและออฟชนพลสัตยาฟาดกันยับโชว์ skill บู๊เดือดต่อสู้กันบนหลังคารถไฟ รวมถึงฉากลอบทำร้ายที่ทำให้รถของออฟเสียหลักจนไหลตกเขา และเข้มต้องไต่เขาลงมาช่วยเรียกว่าจัดหนักกันตั้งแต่เริ่มต้น และผลของความมันส่งให้เรตติ้งเปิดตัว 15 บวกทั่วประเทศทำไปได้สูงถึง 2.7 ข้อมูลวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 งานนี้สโนวี่สพัชวิชัยเมธาผู้กำกับ ซึ่งเคยฝากผลงานการกำกับละครบูเรตติ้งสูง อย่างเรื่องสารวัตรใหญ่และเพลิงไพรการันตีเลยว่า ฟ้าพยับ จัดหนักจัดเต็มสมใจแฟนละครบูแน่นอน ในเรื่องการทำงานฟ้าพยับสำหรับผมต้องบอกว่าไม่ง่ายนะ ในแง่ของการตีความหมายและการบูฉากแอคชั่นที่ต้องเก็บภาพออกมาให้ยิ่งใหญ่ ตื่นเต้น แต่ผมโชคดีตรงที่นักแสดงทุกคนเขาตั้งใจกันมาอย่างเต็มที่ อย่างเข้ม ที่ผมก็เพิ่งมีโอกาสร่วมงานกับเขาเป็นครั้งแรกด้วยและในเรื่องเขารับบทแฝดเขาจะต้องเล่นแล้วให้รู้สึกว่ามีความแตกต่าง ซึ่งเข้มทำได้ดีส่วนน้องเหมเหม ธัญวีชุนหสวัสดิกุล เรื่องนี้มาเล่นบูเป็นครั้งแรก มีตั้งใจในบทของตัวละครพอตามาก ทำได้ดีเลย ส่วนออกบทของเขามีความท้าทายความสามารถ ด้านการแสดงมากเขาเป็นเหมือนกับพระเอกฝั่งร้าย ซึ่งผมไม่กังวลเลยในตัวออฟ เพราะเขาเป็นนักแสดงมืออาชีพที่ตั้งใจในการทำงานมากๆ ครับส่วนเรื่องของฉากบู๊อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันในตอนแรกเลย เราตั้งใจกันมากๆอย่างฉากการต่อสู้บนหลังคารถไฟ ซึ่งมันเป็นพื้นที่แคบ ดังนั้นต้องควบคุมเรื่องความปลอดภัยให้ดีที่สุด เพื่อให้ได้ภาพที่ออกมาตื่นเต้นที่สุด ซึ่งภาพที่ออกมาผมพอใจเลยนะ และหลังจากนี้ยังมีฉากแอคชั่นที่เชื่อว่าทุกคนจะชอบอยู่อีกเยอะมาก รวมถึงในละครยังมีเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับคุณไสยการต่อสู้ที่มีพลังมีวิชาทั้งด้านมืดด้านสว่างที่เราจะถ่ายทอดออกมาผ่าน CG เราตั้งใจทำให้ดีที่สุดอยากให้รอชมครับ ผมฝากละครฟ้าพยับด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนรอติดตามเรื่อยๆ เพราะเป็นความตั้งใจของทุกคนทั้งนักแสดงและทีมงาน และนอกจากความสนุกละครเรื่องนี้ยังสะท้อนเรื่องของความผิดชอบชั่วดี ตีแผ่ความดีความไม่ดีการต่อสู้ที่จะต้องผ่านอะไรมากมาย กว่าที่จะชนะได้อยากให้ทุกคนรอติดตามชมไปพร้อมกันครับ ปักหมุด ตั้งเวลาความสนุกบู๊มันเดือดสะใจ ลุ้นไปพร้อมๆกัน ในละคร ฟ้าพยับ รับชมสดทางช่อง 7 HD กด 35 ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.และรับชมย้อนหลังบนแอป True Vision Now ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆได้ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo.tv และช่องทางออนไลน์ CH7 HD Facebook IG TikTok X YouTube และ CH7 HD Drama Society Facebook IG TikTok และเว็บไซต์